สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อืมอ่ะ
<laughs> ต่อไหม
ต่อที่เออเรื่องจบยังคือจะคุณจะมีอะไรต่อป่ะ
อ๋อ คือจริงๆ
คือตอนนี้พูดหน่อยก็ได้
คือคือเขาเขาเนี่ยมีหน้าที่เนี่ยเออรับบทมาให้ถูกด่าอยู่แล้ว
ใคร
อ่า
หนังหน้าไฟเนี่ยเหรอ
เออ เจ้าปึ้งอะไรเนี่ย อืมแล้วไม่มีเจ็บด้วยเพราะถ้าเจ็บมาคงเปลี่ยน
อ๋อ คือคือเราไม่จะทำไมเขาไม่อายวะ
อ๋อ
ผมงงมากเลยนะ เขาไม่อายเลยนะ
โอ้ ได้ตำแหน่งนะได้เงินได้ทองมันไม่มีคนอายแล้วยุคนี้ คนมันทำได้ทุกอย่างเพื่อตัวเองนะ
อืม ไม่อายเลยผมก็งงว่าเออทำไม
อืม นี่นี่มันมันมัน
เขาไปทำอะไรมาถึงไม่อาย
มันเส้นแบ่งของความดีความชั่วมันอยู่เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
เออ
แต่ไอ้ไอ้คนนี้เป็นยังไงได้ไงแต่ว่าไม่ไอ้คนที่ไปหลงแยกแยะไม่ถูกพฤติกรรมคนนะมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ไม่เข้าใจมากกว่านะแต่คนที่ไม่จะจะเพื่อผลประโยชน์ตัวเองแล้วทำได้ทุกอย่างนะเอาพูดง่ายๆคนชั่วเนี่ย
นะ เออ อืม อ๋อมัน มัน มันมี
ทุกอย่างในโลกเนี่ยความอำมหิตความโหดร้ายมันทำได้ทุกอย่างนะ
มันมีสารภาพเขาเรียกว่าผีโม่แป้ง
อืม
ผีโม่แป้ง
อืม
ฮะ <laughs> ผมคือคือมีศัพท์พวกนี้นะบอกเพื่อผีโม่แป้งบ้างสุนัขรับใช้บ้างสมัยก่อนนี่นะเวลาจีนด่าอเมริกานะสุนัขรับใช้อเมริกันนะเขาด่าด่าพวกเอ่อพวกในคนในเมืองไทยบางกลุ่มนะว่าเป็นสุนัขรับใช้อเมริกัน
อืม อืม
เขาเรียกเป็นเป็น
อืม
running dog running dog นะ
อืมอืม
เอ่อ running dog
อืม อืม
รับใช้อเมริกัน เดี๋ยวเราว่าไปเดี๋ยวท่านผู้มีอำนาจเรียกไปคุยกันที่รำคาญ
แล้วเอ้างั้นข้ามไปเรื่อง เรื่องตำรวจซะหน่อยนะ
อืม
อ่าปรับปรับอุณหภูมินิดนึง
เรื่องนี้สิเรื่องผมเห็นใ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 นหนังสือพิมพ์เอ่อ
ตกลงฮะเรื่องเรื่อง
เขาบอกว่า คือญาติคุณชูวงศ์นี่นะ
เสีย เสียชูวงศ์อ่ะอ่า
ญาติเขาบอกขอร้องผบตรบอกให้เปลี่ยนตัวหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพราะเป็นเพื่อนกับ ผู้ที่ ถูกสอบสวนตอนนี้ผมไม่แฟร์ เห็นไหม
อ่าผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาทางสังคม
เออผมไม่แฟร์
อืม ก็คือพันตำรวจโทบรรยิน
ใช่ใช่คือ
อ่า ตั้งตั้งพระพร
ตั้งอะไรไม่รู้ตั้งอะไรไม่รู้อะ
อืม
คือเขาพาดหัวข่าวบอกว่านี่แหละเนี่ยผมเห็นแวบๆอยู่นะ
ฮะ เขาจะฟ้องหนังสือพิมพ์ด้วยนี่
หัวสีบอกหัวสีมันสีไหนไม่รู้นะเขาบอกหัวสี
อ่า อ่า
เราไม่รู้สีไหนเขาบอกว่า ญาติชูวงโวยตำรวจฉะด่วนสรุปตายอุบัติเหตุคาใจทีมสอบเพื่อนบรรยิน คือคือคุณเชื่อไหมว่าเป็นอุบัติเหตุ
อืม ก็คือผมก็เชื่อเหมือนสาธารณชนทั่วไปที่เขาเชื่อกันแหละ
ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ว่าไม่ใช่อ่า
อ่า ผมก็เชื่อไม่ใช่อุบัติเหตุ
ฮะ
นะก็มันมีคำถามว่า
ให้ความเชื่อเป็นความเชื่อนี่ติดคุกไหมเขาฟ้องได้ไหม
ไม่ติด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 ผมเรามีมีความสงสัยตั้งก็คำถามเช่นว่าเนี่ยมีคนเขาว่าไอ้คันเนี้ยนะเล็กซัสคันนี้น่ะ เป็น Harrier หรือเป็น Lexus กันแน่
อืม
คุณรู้จัก Harrier ใช่ไหม
รู้จัก
โตโยต้า Harrier
ฮะ
โตโยต้า Lexus คือ Harrier นี่เป็น เกรดดีกว่าโตโยต้าทั่วไปแต่ Lexus ที่เกรดดีกว่า Harrier
ครับ
เห็นไหมเขาสงสัยว่าคันที่ว่านี้ล่ะ มันเป็น Lexus ของแท้หรือเป็น Harrier ยกระดับเป็นเป็น Lexus
ฮะ
นะ แล้ว ไอ้ ไอ้ถุงลมก็ไม่ทำงานไม่ถุงลมโป่งพองนะถุงลม นิรภัยก็ไม่ทำงาน
ครับ
อ่าแล้วก็ชนขนาดนี้เนี่ยถึงขนาดคอหักซี่โครงหักเนี่ย
อืม
มันเวอร์ไป มันไม่ควรจะขนาดหนักขนาดนั้น
ครับ
คือรถชนกันไม่มีซี่โครงหักหรอก ชนกันตูมมันจะมากคอหักกระดูกหน้าอกยุบหรือว่าอะไรแข้งขาหัก
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
ที่ตอนกรณีที่มาได้ขัดอยากจะรู้ว่า เขาใช้ความเร็วขนาดนั้นชนต้นไม้ขนาดนั้นนะ
ครับ
แล้วชนขนาดนั้นน่ะมันต้องร่างกายต้องอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เขาก็มองไปย้อนถึงกรณีที่ตระกูลศรีธนขันธ์ ที่แม่กับลูกชาย ถูกฆ่ามาก่อนแล้วจับใส่รถเบนซ์แล้วปล่อยให้ไหลไปตามทางไปชนกับรถสิบแปดล้อ
ครับ
แต่ว่าแผลรถมันมันแผลรถมันไม่มันไม่สาหัสนี่แต่ว่าศพมันตายขนาดนี้เขาเลยสงสัยว่า สืบไปสืบมาปุ๊บอ๋อมันจัดฉาก
อืม
กรณีนั่นศรีธนขันธ์นะ
ชะลอเกิดเทศก็เลยนั่นไป
อ่าใช่
ไปอยู่ซะจนหงำเหงือกในคุกเลย
เอ่อจนจนจนกลายเป็นคนธรรมดาไป
ครับ
ยศยศถูกถอดหมดเลย
ฮะ
ตอนนี้มาขายคอนโดชื่อลูก
ครับแล้วก็เรื่องของบรรยินเห็นมีมีข่าวนะแวบแวบนิดนิดหนึ่งนะว่าไม่ใช่คนแรกนะที่นั่งรถแกแล้วแกมันขับ
ว่า อ๋อใช่ใช่เขาบอกอดีตเมีย อดีตเมียคนหนึ่ง
แล้วมันเป็นไปได้คนเราในชีวิตจะมีเรื่องแบบนี้คือซ้ำรอยเกิดขึ้นเลยสองครั้งอ่ะ
แล้วตัวเองไม่เป็นไรเลยนะ
ฮะ
เออ
ก็มันเหมือนกับไปที่อยู่กับสามีไงแล้วแล้วฆ่าฝรั่งอ่ะ
อืม
เข้าไปสืบปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คนแรก
ฆ่ามาแล้ว ฆ่ามาแล้วสามคนเห็นไหม
เออ อืม
ผู้หญิงอ่ะ เออสุดยอดเหมือนกันอันนี้ก็
อืม เออมันต้อง
คือกรณีนะเพื่อความโปร่งใสเนี่ย
มัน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 ไม่ง่ายหรอกที่คนเราเนี่ยชีวิตคนเนี่ยจะขับรถแล้วก็เออมีคนนั่งข้างๆเนี่ยตายสองคน
อืม คือญาติชูวงศ์เขาขอร้องให้เปลี่ยนตัวหัวหน้าสอบสวน
ครับ
สมยศบอกว่า ต้องดูเหตุว่ามีเหตุสมควรหรือเปล่าก็อ้าวเขาสงสัยเป็นเพื่อนกันน่ะเขาย่อมมีเหตุสิ
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้นะผมพูดแทนผมผมผมให้คำตอบแทนญาติคุณชูวงศ์ได้เลยรองผบตร พูดอย่างนี้นะ
อืม
ให้เปลี่ยนตัว
ผบตรกันเลย
พนักงานสอบสวนเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์หรอกครับ
อืม
มาต้องเปลี่ยน อย่างว่า
ต้องร้องนายกเลยต้องร้องนายกเลยไปให้ร้องนายก
ผบตร มันนายกไม่พูดเรื่องนี้เลยเนี่ย
ไม่พูด
แต่เขาร้องมาหลายครั้งแล้วเออกำชับกัญชาอะไรมาสักหน่อยนี่นะเป็นต้นเหตุที่เขาอยากให้แยกพนักงานแยกงานสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไง
ใช่ ใช่
ฮะเพราะมันอย่างเงี้ยนะใครมาสอบเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยลงความเห็นไปแล้วว่าเฮ้ยอุบัติเหตุ
อืม
มีตำรวจหน้าไหนที่จะกล้าพลิกแก
ใช่ แล้วบอกอุบัติเหตุเลยนะ
อืม
เอ่อน่าเสียดายเสียดายที่เขาไม่เก็บศพไว้ไง
ครับ
ไม่งั้นต้องผ่าซ้ำผ่าซากมาห้างทอง
อืม
เห็นไหม
แต่ยังไงก็ตามนะฮะนี่เราไม่พูดถึงเรื่องข้อหาเนี่ยขับรถเป็นประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ย ไม่มีใครพูดถึงนะ
อืม
เฮ้ยคุณคนนั่งคุณขับรถแล้วคนอื่นตายในรถคุณเนี่ยนะไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วแล้วแล้วไม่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 โดนข้อหาอะไรเลยเหรอ
เออนี่สิยังไม่เห็นมีการพูดถึงเลย
ก็งงนะ
เออประกันตัวไปยังแจ้งความหรือยังอะไรยังไง
ปกติ ปกตินี่นะคุณขับรถไปแล้วมีคนตายนะ
ฮะ
โอ้โหสอบสวนที่ชื่อร้อยเป็นสอบสวนที่ชอบมากเลยอ่ะ
เอออ๋อคดีอย่างนี้ทำถ้าเฉียวเฉาเขาไล่ให้พ้นถนนเลยถ้าถ้าถ้ามีคนบาดเจ็บเข้ามาเลยเพราะเงินมันได้ไงได้สองฝ่ายด้วย
โอ้ มาเลยนะ โอ้ใช่ใช่ใช่
นะบอกว่าเดี๋ยวทำคดีให้อีกฝ่ายบอกว่าเออเดี๋ยวผมไปคุยกับผู้เสียหายนะ
แล้วไม่มีคดีอาญาติดไหมไม่มีคดีอาญาเลยเหรอ
ฮะ แล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่สองด้วยนะ
อืม
นะ
เป็นนักขับรถที่ทำให้คนตายเหรอ
เออมันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะ แล้วเนี่ย นะให้คุณเป็นเพื่อนเนี่ยคุณบรรยินแล้วคุณบรรยินบอกว่าวันนี้ไปตีกอล์ฟไปกินเหล้ากันหรือไปเที่ยวอะไรนั่งข้างๆอ่ะ
ผมไม่ไปแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าวแต่มีคนเขาเป็นเพื่อนเขานั่งมา
ไม่เอาผมไม่เอาไม่เอา ผมไม่เล่นกอล์ฟ
อืม
ไม่เล่นกอล์ฟ
อ้าวไปอาบน้ำก็ได้เอาไปรับประทาน
ฮะ คุณได้เล่นกอล์ฟเขาจะชวนคุณไปลองให้ดีเหรอไปพูดว่าเขาอะ
เฮ้ยผมนี่กวนผมเนี่ยผมคนเดียวเพื่อนนี่ถ้าไม่รู้ใจแล้วไม่ใช่คนดีนะ
เหรอ
ผมปริบอกยืนยันเลยว่าไม่ใช่คนดีนะ ให้ไปตีกอล์ฟอะไรผมก็ไม่เอาไม่อย่าไปร่วมสังฆกรรมอย่างอื่นเลยแค่นี้ผมก็ไม่เอา
อืม
คือคนที่สังคมเขาตราหน้านะและรับรู้กันอยู่ในพฤติกรรมเนี่ยผมไม่คบ
อื
อืม
ม
นี่จุดยืน
มีหลักการเข้มแข็ง
นะ โธ่ผมไม่ใช่นักสร้างภาพนี่ ไม่ใช่นักสร้าง connection นี่เขาบอกว่าเมื่อคืนในตำรวจโทรมาแล้วบอกไอ้หลักสูตรอะไรบ้าบอคอแตกทั้งหลายเลยนะ
อืม
มันหลักสูตรสร้าง connection
อืม
สร้าง connection ทำไมสร้าง connection เพื่อทุจริตไงเพราะการทุจริตเนี่ยมันเกิดจาก connection
เพื่อมีทางลัดเพื่อทำอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วบอกเพื่อนพ้องน้องพี่นั่นแหละ
นี่มันมันอ้าวอ้าว เฮ้ยไม่ได้เพื่อนพ้องน้องพี่ต้องเป็นคนดีจะนับว่าเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ต้องเป็นคนดี
อืม เออ
นะจุดยืนทางการเมืองเหมือนกันไอ้อย่างนั้นนะไม่ไม่ไม่นั่นนะ
อืม อืม
อ่าแล้วผมก็พูดอย่างนี้ที่ไหนที่ไหนก็พูด
อืม <laughs> เอาเรื่องอะไรมั่ง
เราก็นี่ ไปยังไงฟื้นเข้าหากันหน่อยนะฮะขับรถโดยประมาทเนี่ย
คือผมผมว่าถ้าผบตรนะถ้าคุณแฟร์นะ
ครับ
คุณต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเขาชี้เห็นว่าคนเพื่อนกันน่ะ
ไม่ได้แหละนายกต้อง
คุณทำไม่ได้หรอกคุณทำไม่ได้หรอก
นายนายกต้องลงมากำชับหน่อยนะ
คือ มันเป็นมันเป็นเครื่องมันมันคุณต้องพิสูจน์เห็นว่ามัน โดยปราศจากข้อสงสัย
อืม
beyond reasonable doubt อ่ะ นะ ต้องไม่ให้ข้อสงสัยอะไรเหลืออยู่ในกรณีเช่นนี้นะเขามาร้องโชว์ชัวร์บอกหนึ่งเขาไม่เชื่อเป็นอุบัติเหตุ สองแล้วคนสอบสวนเป็นเพื่อนกับผู้ที่ถูกสอบสวน ก็
อืม
ตายสิ
มาถึงขั้นนี้เนี่ยเขาลงความเห็นแล้วผม
คุณจะอ้างว่ามืออาชีพเขาเป็นตำรวจอาชีพไหมผมไม่เชื่อ
โอ้โหเปลี่ยนก็
ขนาด
นี่ใครใครมาสอบสวนแล้ว
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันขึ้นมาไปด้วยกันรุ่นเดียวกันระบบนี้ระบบรุ่นด้วยซ้ำไปยิ่งไม่มีทางใหญ่
อืม
ยกเว้นคนสอบสวนมาจากธรรมศาสตร์
อ่า
นะอีกคนจบนายร้อยอีกเรื่องโอเคพอมีสิทธิ์บ้างพอเป็นไปได้บ้าง
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกเขามาลงความเห็นนี้คุณจะกล้าขัดแย้งอะไร
แต่อย่าหวัง เนอะ
นายคนเดียวกันน่ะ
ใช่
นะ นายก็นี่ลงความเห็นอย่างนี้แล้วนายไม่ว่าอะไรแล้วคุณจะไปลงความเห็นอีกอย่างหนึ่ง
คือตัวนายก็ไม่ได้รู้ไม่ได้สอบสวนเองนะไปบอกอุบัติเหตุได้ไง
อืม
ก็ไม่ได้สอบสวนเองนี่คุณรู้ได้ไง
เขารายงาน ผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน
รายงานคุณไม่สงสัยบ้างเลยว่าคุณถามเลยว่าในใจคุณคุณคิดเลยว่าแค่นี้อุบัติเหตุเหรอตายแค่อุบัติเหตุเหรอ
โอ้โห
อุบัติเหตุแค่นี้ตายเหรอทั้ง ทั้งอะไรซี่โครงหักคอหัก นั่นนี่โน่นน่ะ
เขาเขาจะไปสนอะไรล่ะเขาตั้งหน้าก้มตาก้มตาหาทาง
ปิดคดี
เลิก เออแล้วไปทำหากินอย่างอื่นดีกว่า
อืมเรื่องหุ้นดีกว่า
อ่าเพราะตอนนี้มันก็ไม่ไม่ใช่มันจะอะไรที่มันทำหากินเนี่ยแล้วก็อะไรที่มัน จัดส่งมันมา <laughs> ก็
อ๋อ
ก็อย่าให้ขาด
อืม
ขาดตกบกพร่องอ่ะ
อืม
นะภารกิจสำคัญของตำรวจนะ
เออ
การในการดูแลอย่าขาดตกบกพร่องนะ
อืม
นี่ระบบอย่างนี้มันไม่มีทางแก้เลยนะมันเขาบอกสิ้นหวังนะ
ต้องปฏิรูปคุณดูตำรวจมาเลเซียดิ
อืม
นายกเขา จะเล่นงานนายกจะจะข้อหาที่โอนเงินเจ็ดร้อยล้านเหรียญน่ะเข้าบัญชีของตัวเองอ่ะ
อืม
นายกมาเลยนะปรับครม.เอาเอารองนายกที่คอมเมนต์เรื่อง ไม่เชื่อมั่นว่าเขานายกสุจริตนะ
อืม
ถอดอัยการเลยอัยการที่สอบสวนน่ะเรื่องอย่างนี้เลยอ่ะแต่ถ้าถ้ายังไปไม่รอดหรอกนายกมาเลยนายมาจิบระซักนะเพราะว่า
อืม อ่า
คุณนายแกนี่แสบมากคุณนายแกนี่นะโชว์ความรวยมั่งคั่ง
เฮ้ย ทำ ทำไมเหมือนคุณนายอะไรหลายๆคนนะ
บ้านเราอ่ะ บ้านเราอ่ะ
คุณนายตำรวจบางคนนะเขาบอกว่า <laughs> นิ้วนี่ไม่พอนะก็สงสัยเอาเอาเอาทศกัณฐ์มาเฮ้ยไม่
ใส่นิ้วเท้าด้วย เอานิ้วเทียมด้วย
ใครอ่ะ ที่มีหลายก็
พนาราย
พระนารายณ์พระนารายณ์มาเออเพราะว่ามันจะได้ใส่เพชรได้เต็มไง
สี่กร อืม
นี่ขนาดใส่ที่เท้าแล้วนะ
อืม
ยังไม่ยังไม่ไม่พอเขา
จูงหมาผูกคอหมาไปด้วยใส่คอหมาไปอีกต่างหาก
อ่า อ่านี่เขาบอกรายงานว่าเออเขาไม่ได้รับเองเราทำเจ้าแจ๊กเจ้าแจ๊กเขาไม่ได้รับเองเขาให้เพื่อนเขารับ
อ๋อ
อืมเรื่องโยกย้ายตำรวจเรื่องอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ มีนี่มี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 ของนี้เราไม่รู้หรอกนะ
อื ม อ๋อนั่นคุณนายนี่คุณนายเนี่ยนะ
คุณนายเนี่ยนะคุณนายนาจิบราซักเนี่ยนะ
ฮะ
มีกระเป๋าเบอร์กิน ใบละสามล้านสี่ล้านเลยนะ
เฮ้ย
เจ็ดใบครบเจ็ดสีเลยทุกรางวัลหิ้วนะ
เฮ้ยมันมันเป็นทองเหรอ มันเป็นเพชรเหรอ
ส่วนไข่มุกเขาไข่มุกทอง
เหรอ
ตามแขนตามคอไข่มุกของของผมนี่แค่ลูกปัดโบราณ
เฮ้ยแล้วทำไมกระเป๋า กระเป๋า
กระเป๋าเบอร์กินเนี่ยนะเบอร์กิน
ก็ที่เดียวเขาเขาใช้คำพูดหยาบๆ
แอร์เมสอะ
กระเป๋าหาเหวแล้วมันแพงขนาดนั้นวะ
เอา จระเข้ตายท้องลิงอ่ะ
โอ้ไม่เคยเห็นนะ
หนังจระเข้ตายท้องลิง
เอามีมีภาพไหมขอดูเดี๋ยวมันมันยังไง
เบอร์เกนของแอร์เมสของ
มันหิ้วแล้วมันห่อได้
ของแม่นางก็มีแม่นางก็มี
เหรอ
เออ คือไฮโซเมืองไทยประเภทเศรษฐีนี่มามีหมดอ่ะแต่ว่านายแม่นางนะนี่
อืม
เขาจะออกรุ่นใหม่ว่าต้องส่งตัวอย่างให้แม่นางนี่เลือกก่อนนะ
อื
ของนาจิบราซักนี่
ม ก็เป็นตัวแสบเหมือนคุณนายในบ้านเราอะหลายๆคน
ให้คุณนาย เออคุณนายบ้านเรานี่นะคุณนายบ้านเรานี่เยอะคือจองคือต้องเอาออกมารุ่นใหม่ต้องมาให้คุณนายนาจิบราซักดูก่อน
อ่า ครับแล้วก็ไอ้
เพราะเขาลูกค้าเต็มหมดเลย
ไอ้สามีไอ้สามีเนี่ยนะฮะเนื่องจากมีกิ๊กมีอะไรเนี่ยนะฮะคุณนายอยากได้อะไรเอาไปเลยทำไปเลยแต่อย่ายุ่ง
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย อย่ายุ่งกับเรื่องนี้ก็แล้วกัน
เอ อ
เธอไปดูกระเป๋าไป
มันก็เลยผีกะโลงก็ไปกันเลย
ไข่มุกทองคำเนี่ยนะ
อืม
เป็นที่ฮือฮาบ้างนะไข่มุกทองคำ <coughs> ปกติเขาไข่มุกไอ้มิกิโมโตใช่ไหม
อืม
อันนี้ไข่มุกทองคำอ่ะที่ดูสิ
อืม
ใส่เต็มคอเหลืองอลามเลยนะหน้าตาแกไม่ได้สวยนะสู้สู้แม่นางเข็ดของเราก็ไม่ได้นะ
อืม
สู้นายกอดีตนายกหลิงหญิงเราไม่ได้สู้ไม่ได้เลยคนละเรื่องเลย
เฮ้ยแล้วไม่เก่งแต่ปากร้ายเนี่ยสามียอมหมด
ตรวจขั้นนะไปไหนไปไหนอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
<coughs> นาจิบราซักก็ต้องหาเงินให้เมียใช้
ครับก็นี่เนี่ยเขาใช้วิธีเนี่ย
เจ็ดร้อยล้านเหรียญน่ะสองหมื่นกว่าล้านบาทโอนจากบัญชีเข้าไป
ฮะ อืม
เนี่ยจากกองทุนนะแล้วกองทุนนี้นะเป็นหนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้านเหรียญน่ะดอลลาร์
อืม
คิดดูสิ
ก็เลยนายกก็
โละคอรมอทิ้งเลยเพราะว่ายังมาซักไซค่ามากนัก
อ่า
อ่าไอ้กองการซักมากใช่ไหม
แต่ดู
ตำรวจซักมากใช่ไหม โดนเล่นไงสิงคโปร์สั่งอายัดบัญชีแล้วสองบัญชีของแบงก์อ่ะที่ที่เออ
นะ นี่ทำท่าไม่รอดเลย
ท่าทางลำบากลำบากลำบากว่าไอ้กันก็เลยอุ้มไง
อืมอืมอืม อ๋อ
อ๋อเด็กจะเป็นอเมริกาเด็กเอ้ยเขาเป็นนี่นะ
มาจากการเลือกตั้งนะ
ช่วยให้รอดจึง
<laughs> ไอ้สูตรสำเร็จนะ
<laughs> ไม่การเลือกตั้ง ไม่การเลือกตั้งนะ
อืม
<coughs> เขาถึงบอกว่าต่อไปเนี่ยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่เคลียร์นะไอ้พรรคอัมโนเนี่ยบาริซันนาซิองนานเนี่ยนี่นะ
คะแนนก็คะแนนมันก็เบียดเบียดกันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยงานนี้บอก
อ่า
บาริซันนาซิองนานพรรคการเมืองมาเลเซียนี่มีสิทธิ์จะแพ้ตอนนี้เนี่ย นาจิบราซักเป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่ไงอัมโนอัมโนเนี่ยนะ
ครับ
เออ
อืม
อัมโนคนละอย่างกับโตโน่นั่นนะไม่แตงโมมันคนละเรื่องกันนะคนละอย่างกัน
<laughs> ฮะ ฮะ
นี่อัมอัมโนอัมโน
ฮะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอนั่นนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลืม
อ่ะ เรื่องอ๋อ
พรุ่งนี้วันหยุดด้วยอ่าเดี๋ยววันนี้
อ๋อซานาเวลซานาเวลครับ
ซานาเวลนะตู้ฟาร์มซานาเวลนะตอนนี้ก็มียังมีโปรโมชั่นเห็นว่าตอนนี้ถอยออกทุกตู้เนี่ยมีอะไรพิเศษอ่ะ
อืม เออนะครับเขาบอกไปดูเอง
เหรอ
ใช่เขาบอกมีมีมีไม่เหมือนกันนี่หมอไม่เหมือนกันแล้วแต่อ่า
จะไม่โทษโทษโทษ นะ ไปสอบถามรายละเอียดนะฮะมีของชำร่วยติดตู้มาด้วยนะฮะแล้วก็ยังทยอยแบ่งชำระได้นะครับดูช่วยดูแลสุขภาพนะฮะ
อืม เออ อื มอืม
ในในหน้าฝนนะฮะก็บางทีออกกำลังไม่ได้คนที่เคยออกกำลังนะ
เออ
ออกในบ้านได้ครับ
อืม
นะฮะเข้าตู้เนี่ยก็เหมือนออกกำลังสามสิบนาทีก็เหมือนวิ่งระยะทางห้ากิโลนะ
เออ
อ่า
นะเมื่อเช้าอบยัง
ก็ช่วยด้วย ฮะ
เมื่อเช้าอบยัง
เมื่อเช้าตื่นสายไปนะ
โอ้
อุ้มหลานอุ้มหลานหลานไม่ยอมนอน
หลานใคร
หลานผมนะคุยกับ
หลานคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> ฮะ
อืม
เนื้อเนื้อหลานคนอื่นเขา
นี่ เดี๋ยวนี้นะพูดตรงๆ เอ่อนอกบ้านนะ
อืม
เอ่อพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ยอยู่ในบ้านแล้ว
โอ้
อยู่ในบ้านแล้วเพราะว่าไม่งั้นมันกลับบ้านไม่ถูก
คนแบบแวมไพร์ไม่เหมือนแวมไพร์
มันหมดอ่า ถ้าจะไปอะไรที่มันนอกลู่นอกทางเนี่ยก็ต้องก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้
มันกลับบ้านไม่ถูก
ฮะ จำไม่ได้ใช่ไหมมืดใช่ไหมฮะเป็นพวกแวมไพร์เหรอ
จำ
ฮะ อ่ะ
อ้าวก็โทรศัพท์ไปนะครับสอบถามรายละเอียด
อืม
นะจะถอยไปสักตู้หนึ่งในยามนี้นะก็ผ่อนปลนเงินเต็มที่
เออ อืม
นะโทรไปศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด
คือคนถ้าไม่เคยอบซาวน่าเลยนะอาจจะมันไม่รู้มันมันจะไหวเลยนะแต่ถ้าอบแล้วจะติด
ติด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 
ติดนะ
หาผมติดผมติด
วันไหนไม่ได้อบแล้วยุ่งเลยนะ
ฮะก็อึดอัดอะ
อ่าสมัยก่อนที่ผมผมตอนที่อยู่ในเป็นสปอร์ตคลับที่อันเก่าที่ยังไม่เจ๊งไปนะ
อ่าก็ อืม
อบซาวน่าแล้วอบไอ้น้ำอบซาวน่าอบไอ้น้ำลงบ่อเย็นลงบ่ออุ่นอบจากุซซี่นะ
อืม
อาแล้วออกกำลังกายมาเรียบร้อยนะโอ้โหชีวิตมันสบายสุโขสโมสรจริงๆนะ วันละสองชั่วโมงนะออกกำลังกายไปแล้วนะเข้าไปใน
โอ้โห
โอ้โห
ที่ออกกำลังกายไปนะแล้วรีดอีกทีนะตัวเบาเลยนะ
อบเข้าเข้าเข้าอบซาวน่าก่อนนะแล้วเรามาลงบ่อเย็น
อืม อืม
สักพักหนึ่งเข้าไปอบไอ้น้ำ
อืม
นะแล้วลงบ่อต่อยลงมาจากุซี่ก่อน
อ่า
จากุซี่แล้วก็ไปอบอบซาวน่า
อืม
อบซาวน่าแล้วมาลงบ่อเย็นบ่อเย็นเสร็จก็เข้าตู้อบไอ้น้ำแล้วลงบ่อเย็นต่อแล้วก็จากุซี่อีกรอบหนึ่งโอ้ชีวิตนี้
ฮะ ฮะ อ่า ไม่
สบายผ่อนคลายขึ้น
แล้วไม่ลงอ่างอีกอีกทีอ่ะ
หางไม่ลงมีมีที่ไหนไม่มีไม่มีอันนั้นแรงโคจร ไปไม่ได้ อาชีพเรานี่ไปไม่ได้นะคุณสุนันท์ไปยืนเคาะไปดูส่องตามตู้ไม่ได้คนบอกอ้าวนี่สื่อมวลชนนี่
เออผมเคยเคยเข้าไปในครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ มีคนเนี่ยอายุประมาณสักร่วมร่วมแปดสิบนะประมาณโดยประมาณนะ
แป้เนี่ยนะ
อ่าแล้วก็
เย็นเล็งเหรอ
ซื้อของ สอบตาไกล
เออสายตากันไม่ค่อยดีอะ
เพราะว่านั้นสองตาไกลเลย
อ๋อแกซุ่มอยู่ที่มือแล้วส่องดูไกลๆทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มืดเลยสว่างสว่างเลย อืมก็เขาชินเขาว่า
ระยะไกลเหรอเอาส่องใกล้ชิดเลยเหรอ
เขานั่งนะ เออก็
น่าเกลียด
ส่องเนี่ยตรงนี้เป็นนั่นแล้ว
เฮ้ยมันกล้องส่องม้าไม่เหรอ
ตรงนี้สักสักประมาณสักเจ็ดเมตรถึงตู้นะเออแล้วก็เป็นห้องอาหารน่ะ
มันกล้องส่องม้าเนี่ยกล้องมานั้นน่ะ
นั่นแหละนะแบบนั้นนะ เออแล้วผมไปกับเพื่อนคนหนึ่งเปิดเผยชื่อไม่ได้อืมผมก็ไปเป็นเพื่อนอ่ะฮะ
อืม แล้วมันขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
เขา
ถ้าเราขึ้นเนี่ย
ใช้ใช้คนเขาเชื่อเหรอ
ไม่ถ้าเราขึ้นเนี่ยนะ เราต้องไปที่มืดอันนี้โชว์ตัวเลยเพราะว่าเอ้ยมาส่งเพื่อนไว้มาเป็นเพื่อน
เออไปแวบของไม่ได้แวบกันได้อยู่แล้วนี่ใครไปเฝ้าดูใครเห็นแค่นี้
ไม่ไม่ ใน ใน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 ตัว
ถ้าคุณไม่มีเจตนาจะขึ้นไปคุณไม่ควรเข้าไปที่อย่างนี้
ไม่ผมผมไปไปหาเนี่ยก็ไปส่งเพื่อนไงแล้วก็ออกเลย
ออกไปแล้ว
พอเราเขาขึ้นเขาผมก็ออก
คุณคุณคุณขึ้นเก้าอี้ขึ้นขึ้นนะลิฟต์ วี ไอ พี ก็ได้
ไม่คนขับรถรออยู่ตอนนั้นนะมีคนขับรถด้วย
คนเขาไม่รู้เลยคนข้างในบอกอ๋อมีลิฟต์ วี ไอพีส่วนตัว
ไม่ไม่เขาเขาดูเขาถ้าเขารู้จักผมก็ต้องดูให้ไอ้หมอนี่ไปไหนว่าเลือกคนไหนเลยเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ
เขาส่งไปให้ห้อง วี ไอ พี เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ขาประจำ
ไม่รู้เขาไอ้นี่ทำไมไม่ขึ้นวะอ๋อรู้แล้วมันไม่ใช่ผู้ชายเนี่ยวะ
เขาไม่มองโลกแง่สวยทั้งนั้นหรอกคุณเข้าไปปุ๊บนี่เจตนาต้องมีมีทางอื่นเลย จ้าจ้าผมมะเขือเผาไม่ได้
อืม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาไปไปนั่นไป
ฮะ เรื่องอะไร
เรื่องต่างประเทศมีอะไรไหมอืม
ต่างประเทศก็เมื่อกี้นี่ก็นายนาจิบรซักอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่โน่นไงที่ไอ้ วันนี้ก็ เขาข่าวที่ดังๆก็นี่ไงเรียลิตี้โชว์ที่ออสเตรเลีย จัดเรียลิตี้โชว์แล้วพาคนไป
อืม อ๋อ
ที่ซีเรียไง บอกไปเสี่ยงไปทดคือเขาพาผู้ที่ลี้ภัยออกมาน่ะย้อนรอยว่าคุณหนีมายังไง
ฮะ
เอาจากซีเรียมาได้ไงอ่ะเอาไปจริงปุ๊บเนี่ยไปเจอของจริงเข้าไง
อืม
เจอของจริงเข้าก็ไอเอสมันก็ยิงตายไปคนหนึ่งไง
แค่คนเดียวนะ
คนเดียวกลับมาปุ๊บก็เลยออกคำแถลงการบอกว่านี่แล้วนะบอกว่า
อืม
มันความปลอดภัยก็ให้ทำให้เต็มที่แล้วนะแล้วเรียกว่าพาคนไปตายจริงๆอ่ะ
อืม อืมไม่พัก
เขาลี้ภัยกลับมาแล้วนะ
อืม
พาเขาไปเล่นเรียลิตี้โชว์แล้วโดนตายจริงเลยมันจะมันจะเอาผิดยังไงอ่ะ
โอ้โห แล้วคนนึงก็จ้างทั้งไปเนี่ยเวลาคุณมาเนี่ยคุณโอ้โหหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะกว่าจะรอดออกมาได้แล้วคุณยังกลับเข้าไปอีกอ่ะ
นะ เออใช่ กลับไปอีกอ่ะ
อืม
อาจจะได้เงินน่ะตอบแทนหน่อย
ถ้า อ่าเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นนักข่าวอะไรเนี่ยมันโดยโดยนั่นอยู่แล้วเนี่ยมันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันสวมวิญญาณแล้วมันไม่กลัวหรอก
เขา วิ่งหนีปืนครกอ่ะตูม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 อ่ะ
อืม อืม
นะ
เวลาทำงานแล้วมันมันวิญญาณนั่นมันไม่กลัวไม่กลัวเป็นกลัวตาย
คือถ้าไม่กลัววิญญาณออกจากร่างเลยล่ะ
อืม อ่า
ฮะแต่บางคนก็ทำงานแล้วไม่มีจิตวิญญาณเลย
อืม
ฮะ อย่างที่ป๋าเปียวว่านั่นนะ
อืม
ไม่มีจิตวิญญาณความรักชาติเลย
ฮะ
เนี่ยฮะ
เอ่อเอ่อไอเมอร์เมอร์อะไรเงียบไปแล้วฮะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเมอร์ก็ไม่มีแล้ว
อ่า ที่ที่ที่เกาหลีก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
เกาหลีก็ปลอดภัยแล้วแต่ว่าเขาก็ว่าว่าไม่มีไปป่วยแล้วนี่ก็ปลอดภัยแล้วฉะนั้นก็
เออผม
ไปทำหากินได้ตามปกติ ส่วน อย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะต่างประเทศนะนอกจากว่า เศรษฐกิจนั่นละจีนนั่นเขากลัวจีนหุ้นจะตกหลายวันแล้วก็กลัวจะ
อืม
มาผลกระทบต่อเนื่อง
อื
นะ
ม
คือช่วงนี้อาหารจะเลือกตั้งอาจจะเลือกตั้งกันอยู่อเมริกาก็โดนัลด์ทรัมป์นี่เต็งหนึ่งนะ
อืมเห็นเห็นมีมี
ริพับลิกันนะเต็งหนึ่งเพราะปากไว
อ่าข่าวข่าวอยู่ต่อเนื่องนะนะ
เออคือแกใช้ปาก ใช้ปากหากินอะนะ
อืม
คือถล่มคนนั้นคนนี้คนนี้นี่แต่ว่าคนก็มองว่าเฮ้ยมันใจกล้าดีเว้ยมันใจถึงมันกล้าดีเว้ยมันกล้าด่านักการเมืองเว้ย
อืมอืม
นะ ก็มาเป็นเต็งหนึ่งแต่ว่าฮิลลารีคลินตัน ก็มาเต็งหนึ่งของเดโมแครตเหมือนกันนะแต่ว่าท่าทางจะไม่ค่อยดีเพราะว่าใช้อีเมลส่วนตัวไปส่งข้อมูล
อืม
ลับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไม่ติดคุกกันด้วยนะ
อื
ฮิลลารีคลินตันเนี่ยตอนนั้นที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไง
ม อ๋อ โอ้โห
อืมก็เลยเป็นรอยด่าง ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ก็ใช้
นี่เขาเขาถึงบอกนะการเมืองเนี่ยถ้า
ก็ปากไว้อะ
มีประวัติที่มีอะไรที่คุณลืมนะนะแล้วอยากรู้นะอะไรที่ไม่ดีที่คุณเคยทำไว้ในอดีตเนี่ย
อืม เดี๋ยวเขามาคุณคุยเองอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาคุยให้เองอ่ะคุณลืมไปอ้าวส่งส่งท้ายด้วยพระสุเทพนิดหนึ่งนะ
อืม เออ
อ่าตอนนี้ก็สิกขาบทเรียบร้อยเป็นธรรมดาแล้ว
กอดเมียสวยกอดเมียสวย
อ่า อ่า
แต่ว่าเอาจะมาแถลงตรงตามตามไปคอสชบอกเอามาก่อนจะพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องการเมืองเสียหายไม่ได้นะนี่เห็นไหม
อืม
แต่ว่าบอกทักษิณปล่อยวางซะมั่งเถอะเพื่อนนะ
เหรอ
วันเกิดก็ใกล้เคียงกันนี่ปีเดียวกันเกิดปีเดียวกัน
เหรอ
เออ เลิกยึดถือมันถือยึดถือยึดมั่นเถอะ
รุ่น รุ่นเดียวกัน
เขาเกิดปีเดียวกัน
อืมรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกับผมด้วย
อืม อย่าไปเที่ยวมาเขาไม่ท้าคุณเป็นเพื่อนร่วมบุญเลยจนก็จน
<laughs> เอ๊ะแต่ผมน่าจะดีกว่านะ
แต่ชีวิตเป็นสุขกว่า
<laughs> อ่าใช่ผมผมไม่มีคดีติดตัวนะ
ชีวิตเป็นสุขกว่านะ นะ
ฮะ
เอาไม่มีอ่ะน่าจะ
<laughs> หมดเวลา
เอาสักอัน
ไม่เอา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 
เอาเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ